สมาชิกวุฒิสภานะฮะนับถอยหลังแล้ววันสองวันนี้ก็ <laughs> น่าจะพ้นไปหรืออย่างไร
ครับ
นะครับสวัสดีครับคุณพี่เอ๋สมชายแสวงการครับ
สวัสดีครับคุณโก้คุณหนุ่มครับ
ครับ
ทันไหมเนี่ยเขาจะรับรองสามกรกฎาคมแล้วก็ทางเอ่อเขาเตรียมจะเปิดประชุมสภากันแล้ว
เออเปิดประชุมวุฒิสภา
วุฒิสภากันแล้ว
ครับ
เปิดประชุมวุฒิสภาเป็นการเปิดสมัยสามัญทั่วไปครับ
อื
อ๋
ถ้า
ม
อ
วุฒิสภา ใหม่ไม่อยู่ ยุคเก่าก็ยังปฏิบัติหน้าที่ต่อไปจนกว่าจะมีวุฒิสภาใหม่ครับ อันนี้เป็นเรื่องปกติ
อ๋อครับครับนะ
ไม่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 มีอะไรผิดปกติ เพียงแต่ว่ากกต.มีหน้าที่
ครับ
ทำให้การเลือก สมาชิกวุฒิสภาตามมาตราหนึ่งร้อยเจ็ด และตามเจตนารมณ์รัฐธรรมนูญ เป็นไปด้วยความสุจริตและเที่ยงธรรม
อืม อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นการตรวจสว ทั้งกระบวนการซึ่งผมเสนอว่าขณะนี้มีข้อครหาเยอะมากนะครับ จะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จ
ครับ
นะครับโดย สุจริตและเที่ยงธรรม
อืม
กกต.มีหน้าที่นะครับและก็มีความรับผิดตามกฎหมายด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย ที่อ้างว่าจะประกาศ ท่านต้องมั่นใจนะว่าสุจริตและเที่ยงธรรมทั้งสองร้อยคน ไม่มีรัฐธรรมนูญมาตราไหนเลยบัญญัติให้กกต.ต้องรับรองพร้อมกันทั้งสองร้อยคนครับ
ครับ
ต่างกับการเลือกสส
อืม
ซึ่งต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จ ภายในไม่เกินหกสิบวันแล้วไปสอยที่หลัง แต่การเลือกสวนั้นท่านจะต้องตรวจทุกคน
อืม
ให้ครบว่าสุจริตและเที่ยงธรรมทั้งสองร้อยคนรวมถึงบัญชีสำรองหนึ่งร้อยคนด้วยถ้าท่านประกาศออกมาแล้วเนี่ยอันนี้ถือเป็นคำสั่งแล้วนะครับที่ประกาศในราชกิจจา ก็ พูดในแง่ที่ว่าคนเขาจะยื่นดำเนินคดีนะครับ เขาก็รออยู่ เขาก็บอกว่าความผิดสำเร็จแล้วก็ดำเนินคดีกับ
อืม
เลขาธิการและคณะกรรมการกกต.ได้อันนี้พูดด้วยความเป็นห่วงนะครับ อันนี้ค่อนข้างค่อนข้างชัดนะเพราะว่ามีหลักฐานเป็นที่ประจักษ์เยอะมากแล้วนะครับว่า
ครับ
กระบวนการทั้งหมดเนี่ยโดยเฉพาะล่าสุดคือเมื่อวันเสาร์ที่ศาลฎีกา มีคำ วินิจฉัยยกคำร้องทั้งหมดเนี่ย ผมได้รับมาหลายฉบับมากเลยจากผู้สมัครนะครับ เขา ไปยื่นต่างๆกันเช่น การไม่ ลงคะแนนให้เป็นลับเช่นการขานคะแนนแล้วรู้ว่า ใครลงให้ใครเนี่ยนะครับในระดับอำเภอจังหวัดเนี่ยนะครับ
อืม อืม อืม
แล้วก็การบล็อกโหวตที่เราเห็นเป็นชุด
ครับ
คะแนนนะครับหลายสิบชุดที่ตรงกันเนี่ยนะครับ
อืม
ทำให้เสียรับตามมาตราสามสิบสามเนี่ยนะครับศาลยกคำร้องนะแต่ในนั้นเขียนว่า
ครับ
เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการการเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม
ผู้ร้องนะครับเขาได้นำคำพิพากษากลับมาหากกตแล้วและยื่นไปแล้วทีนี้กกตไม่ปฏิบัติอันนี้จะยุ่งแล้วล่ะครับ
ครับ อ๋อ
อ่าทีนี้วิธีแก้
อืม
อ๋ออ๋อ
ผมเสนอให้แล้วนะครับวันนี้ คือการเปิดหีบนับใหม่หมดนะครับเฉพาะเอาเฉพาะกรุงเทพเอาเฉพาะ
ครับ
ประเทศก่อนนะ นับ ทั้งเลือกตรงและนับทั้งเลือกไขว้ นะครับกกตได้เรียงคะแนนนะครับคราวที่แล้วถือว่ายังไม่ใช่การประกาศนะครับ
ครับ
การประกาศต้องรอไว้ห้าวันหลังวันเลือกเนี่ยนะครับซึ่งเลขาแสวงเซ็นไว้ยี่สิบเจ็ดมิถุนาเนี่ยตอนนี้อยู่ระหว่างรอไว้ห้าวันเนี่ยคณะกรรมการมี
คุณคุณสมชายครับนะฮะ
อำนาจตามกฎหมาย
เรียกร้องให้กกตนับใหม่นี่การนับใหม่นี่มันจะมีผลอะไรฮะ มันจะนำไปสู่ผลอะไร
โอ้ ประการที่หนึ่งนะครับคุณหนุ่มลองเปิดคะแนนดูสิครับ
ครับ
ถ้าดูในโพสต์ผมวันนี้นะครับอย่างน้อยเนี่ยแค่กลุ่มเดียวนะ มีคะแนนเรียงตั้งแต่หมายเลขหนึ่งร้อยสี่สิบสามไล่มาเรื่อยๆเลยครับจนถึงหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ด
อืม ครับ
เห็นเลยครับว่าเป็นชุดเป็นชุดโบรดเป็นชุดบล็อกครับ มีบางชุดก็เริ่มต้นด้วยหมายเลขสี่สิบสามแล้วจบท้ายด้วยหมายเลขอะไรเนี่ยเป็นชุดบล็อกครับชุดบล็อกเนี่ยอันนี้กลุ่มเดียวนะครับ
อ๋อ อ๋อ
แล้วลองเอามาเรียงให้สื่อมวลชนถ่ายทอดสดดูนะครับ
อืม
ลองจัดกลุ่มดูนะครับจะเห็นว่าในยี่สิบกลุ่มเนี่ยมีลักษณะแบบนี้ทำนองเดียวกัน นะครับเอาเลือกตรงนะครับ
อืม
เป็นชุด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 ออกมานะครับแล้วเลือกไขว้ก็เป็นชุดชุดชุดอย่างนี้ออกมาเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
อันนี้คือการบล็อกโหวตครับ
ครับ
อ่าทีนี้ถามว่า
อืมอืม
บล็อกโหวตเนี่ยผู้ร้องเนี่ยเขาไปร้องที่ศาลแล้วแล้วศาลบอกว่าให้ไปร้องกกตเพราะมีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมาย ส่วนการ
ครับ
หัวการคุณสมบัติไม่ตรงกันแลกผลประโยชน์กันเนี่ยศาลก็สั่งอีก บอกว่าให้ไปร้องกกตตามมาตราหกสิบสี่เช่นกัน เพราะ
อืม ตอนนี้กระบวนการต่างๆเนี่ยที่ไปร้องกันที่ศาลเนี่ยศาลให้ไปร้องที่กกตทั้งหมดเลยถูกไหมฮะคุณสมชาย
เท่าที่ผมดูคำร้องเนี่ย ถูกต้องศาลยกคำร้องทั้งหมดแต่ถ้าอ่าน
ครับ
คำวินิจฉัยท้ายฟ้องเนี่ย ศาลบอกว่าให้ไปร้องกกตผู้ร้องเนี่ยเขาก็เลยนำคำร้องเนี่ยไปยื่น
โอ้โห
ด้วยตัวเองและอิเล็กทรอนิกส์หมดแล้วที่กกต ขณะนี้กก
ครับ
อ๋อไอ้กลุ่มคลีนโพลิติกอะไรเนี่ยแหละเขาจะไปยื่นศาลปกครองอีกนี่
ตไม่มีทางอื่นแล้วนะครับ ศาลปกครองก็เป็นอีกศาลหนึ่งครับแต่ว่าอันนี้สำคัญมากวันที่ผมเตือนกกตเลยนะครับ ท่านประกาศ ได้เลยท่านก็โดนดำเนินคดีได้เลยนะเพราะคำคำวินิจฉัยศาลที่ออกมาเนี่ยบอกให้ มายื่นกกต นั่นแสดงว่าศาลเพิ่งมีคำสั่งมานะ
โอ้ครับครับครับนะฮะ
เอาพอศาลมีนะคุณแล้วเขาก็มายื่นกับกกตเมื่อวันเสาร์ตอนเย็นหรือวันกลางคืนเนี่ยนะครับภายในกำหนดสามวัน
อืม ครับ
นะครับที่ผมเห็นเขายื่นทางอิเล็กทรอนิกส์กันเนี่ยนะครับ ก็กกตก็มีหน้าที่ทีนี้ถามว่ากกตจะมีทางออกอย่างไร กกตมีอำนาจ
นั่นน่ะสิครับ
ในการที่จะให้นับคะแนนใหม่ได้ครับ ถ้ากกตนะครับอันนี้ผม ผมพูดถึงคณะกรรมการกกตนะครับที่ก็ได้ผ่านการตรวจ ความเห็นชอบจากวุฒิสภาที่ผมร่วมอยู่ด้วยนะครับหลายคนก็เป็น นักกฎหมายหลายคนก็เป็น ผู้พิพากษาหลายคนก็เป็น ผู้บริหารผู้ใหญ่ด้วยความเป็นห่วงครับผมตรวจดูข้อกฎหมายแล้วเนี่ยท่านมีทางออก ของท่านเลยนะครับ ว่าการเลือกต้องเป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรมเนี่ยขณะนี้มีผู้ร้องผมคิดว่ามากกว่าแปดร้อยคดี แล้วก็ยังมีที่ศาลปกครอง
โอ้โห
นะครับเอ่อมีมีเอ่อด็อกเตอร์อยู่คนหนึ่งครับที่โดนที่บ้านหมี่อันนี้ก็คำร้องที่ศาลปกครองก็น่าสนใจมากนะครับเอ่อมี
ครับ
คำร้องของคุณสันทนะนะครับมีคำร้องที่ศาลฎีกาส่งกลับมาทั้งหมดเนี่ยนะครับหมายถึงว่าวินิจฉัยตกทั้งหมดเนี่ยตอนแรกหลายคนก็ถอดใจนะแต่พอนั่งดูแล้วเอ๊ะศาลท่านวินิจฉัยแล้วเขียนมาเลยนะครับ ไม่ได้เขียนว่าไม่มีอำนาจ ใดๆนะครับท่านบอกว่าเป็นอำนาจหน้าที่ของกกต
อืม
ทุกฉบับ
อืม
แสดงว่าศาลฎีกาเนี่ยท่านเห็นว่าหน้าที่นี้เป็นหน้าที่กกตเมื่อผู้สมัครระดับประเทศนะครับ
ครับ
นำกลับมาร้องที่กกตเนี่ยผมคิดว่าทางออกกกตขณะนี้คือ วิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นเลยนะครับ เปิดหีบนับใหม่ ต่อหน้าสื่อมวลชนนะครับแล้วก็แถลงสดบันทึกไว้แล้วถ้ากลุ่มไหนมันขึ้นมาอย่างที่ผมเรียงตัวอย่างให้เห็นเนี่ยนะครับ มันค่อนข้างชัดนะวันนั้นขนาดถ่ายทอดสดตัดไปตัดมาในแต่ละกลุ่มเนี่ยเรายังเห็นคะแนนเป็นกลุ่มๆเลยนะครับแล้วก็มีผู้ไปร้องกกตแล้วที่เขาแสดงหลักฐานในกลุ่มเขาอะนะครับผมเข้าใจว่าถ้าทำอย่างนี้นะครับหยิบหยิบกลุ่มคะแนนมาดูก็จะเห็นเลยครับว่าเลือกตรงแบบนี้มีกี่กลุ่มที่เหมือนกัน
อืม ครับ
เลือก
โอเคเข้าใจแล้วที่คุณสมชายอธิบายทีนี้เอ่อกกตเนี่ยนะฮะมีสองทางนะฮะก็คือ
ไขว้แบบนี้มีกี่กลุ่ม
จะมีกระบวนการอะไรก็สุดแท้แต่แต่ยังไม่ประกาศผลเพราะว่าคุณสมชายก็ให้ข้อมูลเราบอกว่ามันไม่มีกรอบกฎหมายว่าต้องทำภายในเท่านั้นเท่านี้ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
มันไม่จำเป็นที่ต้องทำภายในวันที่สามกรกฎาคมก็คือภายในวันพุธนี้มันไม่มีกรอบกำหนดไว้นะฮะแต่ถ้าทีนี้ล่ะฮะกกตบอกว่ากกตบอกรับรองไปหมดเลยแล้วไปสอยทีหลังได้ไหมฮะคุณสมชาย
เขาเขียนแต่เพียงว่าหลังเลือกเนี่ยนะครับ ผมว่ากกตโดนสอยครับ
ฮะ
กกตจะโดนสอยเองครับ
กกตจะโดนสอยก่อน
ครับ
เพราะฉะนั้น
ด้วยความ
ครับ
ทางทางที่ดีคืออะไรชะลอการประกาศผลไปก่อนแล้วก็นับคะแนนใหม่
เป็นห่วง ก็ก็อันไหนถ้ามั่นใจนะครับคือมันมีเวลาเวลาว่ากกตต้อง หลังเลือกเสร็จ ให้รอไว้ไม่น้อยกว่าห้าวันไม่น้อยกว่าในกี่วันก็ได้นะ
ครับ ครับ
ไม่ใช่ภายในนะมันต่างจากสสนะภายในหกสิบวันไม่น้อยกว่าห้าวันตอนนี้อำนาจอยู่ที่กกต
ครับ
คณะกรรมการใช้ กฎหมายนะครับสั่งให้มีการนับคะแนนใหม่ได้ แต่ที่นับคะแนนใหม่ได้เนี่ยก็แสดงว่ากกต.ปฏิบัติสุจริตและเที่ยงธรรม ที่เขตบางเขนกกต.ก็นับใหม่นะถูกไหมอำนาจกกต.
อืม ครับครับ
ที่มีผู้ร้องตอนนี้มีผู้ร้องแล้วแล้วศาลศาลยกคำร้องแล้วบอกว่าให้ไปร้องกกต.และคนเหล่านี้เขามาร้องกกต.เพราะฉะนั้น
อืม
วิธีการให้กกต.เนี่ย ประทำแล้วเปิดเผยสุจริตเนี่ยนะครับ ประการที่หนึ่งเลยก็คือเปิดคะแนนเปิดหีบนับใหม่เลยครับ
อืม
และและอันนี้จะทำให้กกต.เอ่อแสดงความบริสุทธิ์นะครับและถ้าพบ กลุ่มคะแนนนะครับซึ่งผมขออนุญาตเล่าต่อเลยนะกันครับเมื่อวาน ผู้สมัครที่เขา เข้ารอบระดับประเทศแล้วก็ตกนะครับและเขาอยู่ในขบวนการที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการ หัวทั้งหลายแหล่เนี่ยเขาเล่าให้ผมฟังหมดนะครับอย่างละเอียดชั่วโมงครึ่งนะครับว่าวิธีการก็ทำทำกันอย่างไรนะครับตั้งแต่
อืม
ไปจ้างคนในระดับอำเภอหัวหนึ่งตกแล้วคุณหนุ่มคุณโก้รู้ไหมครับ ไม่ต่ำกว่าสองหมื่นบาทนะ
คนละเหรอฮะ
แล้วคนที่ถูกจ้างคนละครับ
โอ้โห
เขาบอกว่ามันไม่ได้สามารถเป็นเกณฑ์
นะถ้าตั้งแต่ระดับอำเภอมาใช้คนละสองหมื่นนี่จนกระทั่งมาถึงระดับประเทศนี่กว่างานจะเสร็จนี่โอ้หลายหลายสิบโลนะ
เออไม่ต่อคนเนี่ยนะครับหมายถึงผู้สมัครแต่ละคนเนี่ยที่มาอิสระก่อนนะครับแต่เป็นนักธุรกิจเนี่ยหมดหลายแสนนะครับ เขาบอกว่าไป้ไปรับคนทั่วไปเนี่ยเขาก็ไม่เอา
โอ
เพราะเขากลัวติดคุกหนึ่งถึงสิบปี
ครับ
แต่คนที่หน้ามืด ที่อยากได้เงินเนี่ยก็ก็ยอมครับ แต่ว่าทุกครั้งเนี่ยก็ต้องดูแลตั้งแต่อำเภอมาจังหวัดเนี่ยผู้นี้นะครับ
อืม
ยังขอปกปิดแหล่งข่าวนะครับ เขาบอกว่าเขาทำหกกลุ่มที่อำเภอ จากหกกลุ่มก็มาประสานกับจังหวัดพอขึ้นจังหวัดมาก็ต้องมาเข้าพวกกับประเทศครับ
อืม อืมอืม
อันนี้คืออันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยเขาบอกว่าการที่กลุ่มต่างๆเนี่ยที่ผมออกมา
อืม
ชี้แจงกับสังคมเนี่ยเขาบอกตรงตามนั้นหมดเลย เพราะ
อืม
การจัดกลุ่มเนี่ยถูกบล็อกโดยตั้งแต่อำเภอจังหวัดแล้วยกมาจังหวัดละสี่สิบคนสี่สิบคนสี่สิบคนนะครับแล้วให้ได้จำนวน
ครับ อืม ที่ที่ทีนี้คุณสมชายอ่าแน่นอนฮะมันมีข้อมูลมีการพูดกันมีอะไรต่างๆเหล่านี้กกตก็มักจะบอกสังคมอยู่ตลอดเวลาว่าไม่เอ่อฟังมาไอ้นู่นมาไอ้นี่มาอยากได้หลักฐาน
กกตมีหน้าที่ไปหาหลักกกตมีหน้าที่ไปหาหลักฐานครับ
อยากได้หลักฐาน อืม
ผมมีหลักฐานแล้วครับ
ครับ
ถ้าผู้สมัครอยากได้หลักฐานผมก็มีหลักฐานครับ
อืม
อืม
นะแต่กกตผมยังไม่เคยเห็นเลขาแสวงเนี่ยออกคำสั่งให้กำชับอะไรอย่างไงในการตรวจคุณสมบัตินะครับซึ่งก็มีปัญหาอีกนะคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามเนี่ย สี่หมื่นแปดพัน
ครับ
คนเนี่ยท่านเลขาตอบว่าจะชี้จะตรวจทั้งหมดสองร้อยบวกหนึ่งร้อยเนี่ยอันนี้ผิดครับท่านต้องตรวจสี่หมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด
อืม
คนตั้งแต่ต้นใหม่หมดครับ เพราะเราพบว่ามีแม้กระทั่งถือหุ้นสื่อมีแม้กระทั่งเป็นผู้ภาคสสมทบเป็นกรรมการหมู่กองทุนหมู่บ้านซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะครับเป็นอสมนี่ก็เจ้าหน้าที่รัฐนะครับ
โอ้โห ครับ
อาสาสมัคร
เออ
ป้องกันตนเองที่ปัตตานีก็เป็นเจ้าหน้าที่รัฐครับ มีเจ้าหน้าที่รัฐในอื่นเนี่ยอยู่เต็มหมดตามคำพิพากษาและคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญหลุดเข้ามาในระดับอำเภอเต็มไปหมดอันที่สองคือ
อืม ครับ
คุณสมบัติและประสบการณ์สิบปีเท็จเต็มไปหมดเลยครับ คนเลี้ยงไก่ไปสมัครศิลปะวัฒนธรรมที่ขุขันธ์ศรีสะเกษเนี่ย
เออ
รับรองกันเองครับและไม่มีการตรวจ ผมตรวจแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเพราะว่าตอนเลือกคราวที่แล้วเนี่ยกกตออกระเบียบให้องค์กรเป็นคนรับครับ
อืม
อืม
รับรอง
ครับ
หน่วยงานสมาคมเป็นคนรับรองแต่คราวนี้ ให้บุคคลรับรองกันเอง แล้วไม่มีการต้รวจว่าของจริงหรือไม่จริงชาวบ้านก็มาด้วยกันขึ้นรถปิกอัพที่ขนกันมาจากหมู่บ้านน่ะ
โอ
อ้าวอยากลงกลุ่มไหนก็สมัครก็ศิลปวัฒนธรรมเต็มก็ย้ายไปอยู่กลุ่ม
อืม
ที่ไม่รับรองมีแค่สองกลุ่ม
ย้าย ย้ายกันมั่วเลยว่างั้น
คือ
อ่า
พอย้ายกันมั่วเสร็จก็หันซ้ายหันขวาก็รับรองกันเองครับ
อืม
โอ
ทีนี้คนที่มีหน้า
้
อ๋อ
ที่ตรวจคือกกตอำเภอ ก็ไม่ตรวจเพราะว่ากกต ไม่ได้มีคำสั่งให้ตรวจเพราะไม่รู้จะตรวจยังไง โดยบอกว่าผู้ผู้รับรองมีโทษจำคุกกันเองนะครับก็เลยปล่อยหมด ทีนี้พอตรวจย้อนกลับไปดูเอกสารที่ผมมีเนี่ย ในตัวอย่างเนี่ยนะครับ โอ้โหอย่างน้อย เกือบทั่วประเทศแหละครับที่มีปัญหา เอ่อบอกว่าทำอาชีพทำนานะครับแล้วก็เป็นอสมก็ก็รับรองกันเองไม่รู้ไม่รู้เป็นจริงไหมมีบัตรไหม มีเอกสารไหมถ้ารับรองอสมอสมก็เป็นเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐอีก
อืม
นะครับหรือเป็นกรรมการกองทุนหมู่บ้านเนี่ยนะครับมีบางท่านเนี่ยเขียนเลยเป็นกรรมการกองทุนหมู่บ้าน
อืม ครับ
ก็ก็โดนครับ
อืม
อย่าง
ครับ
แล้วแล้วเห็นบอกมีบริษัทเดียวกันก็มามากันเป็นกลุ่มสมัครก็ได้ใช่ไหมอืม
นี้เป็นต้น อันนั้นก็มีตัดออกไปนะครับถ้าเจ้าหน้าที่กกต จังหวัดเนี่ยผมยกตัวอย่างอย่างจังหวัดยะลาเนี่ยมีแบบนี้ขนจากโรงงานแพปลามานะครับอันนั้นก็ เอ่อตัดออกไปทั้งหมด สิบสำนวนครับตอนนี้กกตยังไม่สั่งการเป็นพยานเลยส่วนที่ที่จังหวัดตราดนี่เห็นชัดนะครับมาจากรีสอร์ทเดียวกันเฟอร์รี่เดียวกันแล้วก็ดันจนกระทั่ง
โอ้ ครับ อืม
เข้าสู่รอบประเทศไปแล้วนะครับมีคน
โอ้
มียามนะครับเอ่อ
แต่ มันไอ้ไอ้อย่างนี้มันผิดไหมไอ้อย่างนี้มันผิดไหม
สมัครกลุ่มท่องเที่ยว
เออ
ผิดครับผิดครับ เพราะ
อ๋อเหรอ
แต่ไม่แต่ที่ไม่ผิดเพราะกกตไปขยายอำนาจตัวเองในลักษณะอื่นทำนองเดียวกันในระเบียบกฎหมาย
อืม
อืม
แยกให้เป็นทั้งหมดยี่สิบกลุ่ม คุณโก้คุณหนุ่มมีสิบเก้ากลุ่มที่ระบุชัดเจนนะว่าเป็นกลุ่ม
อืม
อืม
สตรีกลุ่มคนชรากลุ่ม
อืมอืมอืมแต่ไอ้กลุ่มอื่นๆเนี่ย
อุตสาหกรรมอะไรและ ถูกต้องครับอื่นๆนะครับเขามีให้อยู่แล้วนะครับแล้วคนขี่มอเตอร์ไซค์ผมผมให้ค่าหมดเลยนะครับคนขายก๋วยเตี๋ยวคนขายหมูอะไรเนี่ยครับคนรับจ้างไรเดอร์นะครับเขาให้สมัครกลุ่มกลุ่มรับจ้างครับ
อืม
และให้สมัครอื่นๆหรือสมัครสตรีหรือสมัครผู้สูงอายุได้แต่ไม่ใช่คุณไปสมัคร
อืม อืม
พลังงานคุณไปสมัครสิ่งแวดล้อมคุณไปสมัครกลุ่มแพทย์ซึ่งในนั้นมีคำ
ครับ
อืม
นิยามบรรยายไว้หมด ว่าแพทย์หมาย
อ่าอันนี้คือที่ที่ทั้งหมดเลยเอ่อ
อะไร
พี่สมชายเลยมองว่าทั้งหมดนี่มันเป็นทฤษฎีผลไม้พิษ
ผลไม้พิษถูกต้องครับเมื่อคุณปล่อยให้คนเหล่านี้เนี่ยเข้าสู่รอบการเลือกไปแล้วคนเหล่านี้ไปเลือกหรือไม่เลือกหรือไปบล็อกโหวตหรือไปเลือกคนอื่นหรือไปรับจ้างเนี่ย
อืม
มันได้ทำคะแนนให้เสียตั้งแต่อำเภอแล้วอันนี้คือส่วนที่สองนะ
อ๋อ เออเออ
อันนี้คือเสียตั้งแต่อำเภอจังหวัดประเทศเลยแต่ไอ้
เออ มันมันต้องโมฆะอะว่างั้นอืม
คะแนนจะจับบล็อก อันนี้โมฆะครับแต่ว่าไอ้เมื่อกี้ให้ให้เปิดหีบนับเนี่ยนะครับ ตรวจ
เออเออ
บล็อกโหวตตรวจบล็อกโหวตซึ่งผมจะเล่าให้คุณหนุ่มคุณโก้ฟังครับ เขาได้เล่าให้ผมฟังว่า ได้ใช้คอมพิวเตอร์คำนวณครับ หมายถึงว่าถ้าคุณจับ
โอ้คำนวณเปอร์เซ็นต์อืมอืม
ไม่ไม่ไม่คำนวณเวลาเขียนบัตรเลยครับคุณโก้กับคุณหนุ่ม จะอยู่คนละกลุ่ม จะได้รับบัตรคนละชุดนะแต่เลขจะไปรวมกัน
อืม อืม
ให้ไขว้ยังไงก็ตามเนี่ยก็ให้ควักบัตรแบบบิงโกขึ้นมาครับ
อ๋อเหรอ
มันถูกคำนวณโดยนักเลือกตั้งและใช้ระบบคอมพิวเตอร์เข้ามาคำนวณและนอกจากนั้นนะครับ กลุ่มกลุ่มที่พ่ายแพ้ทั้งสองกลุ่มเนี่ยนะครับ กลุ่มที่ชนะกับกลุ่มที่พ่ายแพ้เนี่ยได้รับข้อมูล insight ต่างกัน กลุ่มที่ได้รับข้อมูล insight เนี่ยเตรียมกระดาษใส่กระเป๋าไว้แล้วครับพับกระดาษใส่กระเป๋ากางเกงกระเป๋าเสื้อกันไว้หมด แต่บางอีกกลุ่มหนึ่งที่พ่ายแพ้เนี่ยไปจดในสมุดเล่มสวสามครับ
อืม อ๋อการเข้าถึงข้อมูลต่างกันเมื่อเลยเกิดความพ่ายแพ้เอ่อความชนะกันอยู่ตรงนั้น
ระหว่างนั้นเนี่ยตอนกลางคืนดึกๆไม่ครับเขา เขาเขากรอกและลอกใส่ เล่มแล้ววางไว้บนโต๊ะจากนั้นนี่มีการให้ย้ายให้ย้ายไปรับเอกสารใหม่ครับ
ครับ อืมมันมีกระบวนการอยู่ในนั้น
กลุ่ม กลุ่มที่รู้เนี่ยนะครับ
ครับ
เขาก็รู้แล้วว่าเล่มใหม่มันก็คือเปล่าๆไม่มีอะไรเพราะว่าไอ้โพยเนี่ยมันอยู่ในกระเป๋าแต่ไอ้กลุ่มที่มันลอกใส่เล่มอ่ะ
ครับ อืมอืม เข้าใจฮะเข้าใจครับนะฮะทีนี้ก็ต้องดูแหละคุณสมชายนะฮะสุดท้ายด้วยเวลาจำกัดต้องดูว่ากกตจะเอายังไงกับเรื่องนี้ถ้ากกตรับรองไปก่อนเนี่ยกกตติดคุกสูงถูกไหมฮะ
มันไปไม่ทันมันเลยตก ก็ก็รับรองได้เลยครับถ้าท่านจะเสี่ยงผมก็ไม่ว่าอะไรเพราะผมไม่ได้มีความยินดียินร้ายอะไรกับท่านเลยเพียงแต่ว่าข้อมูลที่กรรมาธิการหลายคณะของวุฒิสภาสอบนะครับผมส่งสำนวนมาให้ท่านเนี่ยสี่เรื่องเนี่ยชัดเจนมากนะครับมีคลิปวิดีโอนะครับของการซื้อเสียงมีหลักฐานการจัดจ้างต่างๆเนี่ยสี่จังหวัดเนี่ยนะครับ
ครับ อืม อืม ครับ อืมอืมอืม
ก็ยังไม่ทราบผลแล้วก็มีผู้ร้องเยอะก็ให้กกต
ได้ครับ ได้ครับ
ยืนยันนะครับว่าท่านต้องทำหน้าที่โดยสุจริตและเที่ยงธรรมครับ
นะฮะ ได้ครับ